สวัสดีครับ เพื่อนๆนักลงทุนนะครับ เราพบกันอีกเช่นเคย ในคอร์สฟรีปูพื้นฐานการคัดสรรหุ้นเบื้องต้น ซึ่งเราได้ ศึกษา งบการเงินของบริษัทมาตามลำดับ จนกระทั่ง ถ้าเราพึงพอใจงบการเงินของบริษัทไหนนะครับ เรามีขั้นตอนที่เด็ดๆต่อมาก็คือการศึกษารายงานประจำปี ผม ได้ ทำการวิเคราะห์แล้วก็ แนะนำเพื่อนๆนะครับ มี หก จุดสำคัญนะครับ ซึ่งมันมีรายละเอียดอยู่ในรายงานประจำปี ถ้าเพื่อนๆอ่านศึกษา สิบ ปี ยี่สิบ ปี นะครับ หรือ ห้า ปีเป็นอย่างน้อยเนี่ย มันก็จะมีเป็นพันหน้าเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นในแต่ละปีของบริษัทเนี่ย ความหนาของ หน้ากระดาษรายงานประจำปีก็ไม่เท่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าบริษัทนะ มันจะมีบริษัทลูกหรือมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะขนาดไหนนะครับ อย่างวันนี้ก็จะได้นำพาเพื่อนๆนะครับ ศึกษารายงานประจำปี หก จุดสำคัญ หนึ่งก็คือสารจากท่านประธานพูดถึงอะไรบ้าง เราก็จะมาดูว่าผู้บริหารเนี่ยเขา มีวิสัยทัศน์ยังไงบ้าง พูดถ่อมตัวหรือโอ้อวดประมาณนี้นะครับ สัดส่วนการถือหุ้นนะ แล้วก็ในแต่ละช่วงปีเนี่ยใครเป็นผู้บริหารบ้างนะครับ พัฒนาการของบริษัทอะไรเงี้ยนะครับ ท่านอาจจะได้เอ่ยถึงนะครับ สองก็คือลักษณะธุรกิจโครงสร้างรายได้ โครงสร้างรายจ่ายนะครับ รายจ่ายหลักๆ รายจ่ายรอง รายจ่ายชั่วคราวอะไรเงี้ยนะครับ รวมถึงคำอธิบายของ ผู้จัดการ นะเกี่ยวกับผู้จัดการนะครับ คำอธิบายถึงงบการเงินนะครับ เขาจะชี้แจงเหตุผลน่าฟังอยู่นะครับ สามก็คือรายการที่เกี่ยวโยงกัน อันนี้เป็นจุดเน้นย้ำให้ศึกษาในรายงานประจำปีนะครับ ถ้ามันมี หน้ากระดาษหนาขึ้นทุกปีเนี่ย แล้วมันก่อให้เกิดกำไรกับบริษัทหรือไม่ อันนี้ต้องระวังนะครับ ถ้ามันมีหน้ากระดาษหนาขึ้นทุกปีเนี่ย อาจจะมีการไซฟอนเงินออกจาก บอกจากบริษัทนะครับ โดยที่ทำให้บริษัทและผู้ถือหุ้นเสียหายได้นะครับ ถ้ามันมีรายการที่เกี่ยวโยงกันเนี่ย หน้ากระดาษหนาขึ้นทุกปีทุกปีนะครับ ข้อสี่ก็คือความเห็นของผู้สอบบัญชีอนุญาตนะครับ และจุดเน้นย้ำให้พิจารณานะครับ ให้ศึกษาเป็นพิเศษเนี่ย ข้อนี้มีน้ำหนักน้อยกว่า ผู้บริหารที่มีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ แต่ว่า เราก็ต้อง ดูเกณฑ์ความเห็นเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาก็เป็นผู้สอบบัญชีอนุญาตก็ถือว่าเป็นลูกจ้างของบริษัทนั่นแหละ ถ้าผู้บริหารจะโกงสักอย่างนะครับผู้สอบบัญชีก็บางทีก็ทำอะไรไม่ได้มากนะครับแต่ว่ามันก็อย่างน้อยๆสุดมันก็คัดกรองมาระดับหนึ่งนะครับมันจะมีอยู่สี่ความเห็นนะเพื่อนๆนะครับ เราค่อยไปเจาะในรายละเอียดกันนะครับ แล้วข้อที่ห้าก็คือหมายเหตุประกอบงบการเงิน อันนี้ก็เป็นจุดเน้นย้ำมันจะมีหมายเลขนะครับ อยู่ท้ายรายการ ทางบัญชีในงบการเงินของบริษัทนะครับมันมีจุดไหนบ้างนะครับให้เราศึกษาตามหมายเลขตรงนั้นแหละแล้วก็ เราก็ประกอบกับ การดูงบการเงินแต่ละตัวนะครับ ตรงจุดนี้ มีความสำคัญมากๆจุดหนึ่งนะครับ ที่ เราสามารถตัดสินได้เลยว่าเราจะเลือกลงทุนในบริษัทนี้หรือไม่บริษัทนี้ก็ได้นะครับ หมายความว่าถ้า หมายเหตุประกอบงบการเงินมันยุ่งเหยิงและเราอ่านแล้วเราไม่เข้าใจเนี่ยแสดงว่าผู้บริหารจงใจหรือตั้งใจหรือต้องการเช่นนั้นนะครับเราก็ง่ายๆก็แค่เว้นหุ้นตัวนั้นซะนะครับหุ้นในตลาดมีให้เลือกเฟ้นเยอะแยะนะครับข้อที่หกเนี่ยผมเอาไว้เป็นข้อสุดท้ายนะครับซึ่งมันจะอยู่ในส่วนของร่วมกับข้อที่สองเนี่ยลักษณะธุรกิจโครงสร้างรายได้โครงสร้างรายจ่ายความเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมเอาไว้เป็นประเด็นสุดท้ายเพราะว่า มันจะได้เป็นจุดสำคัญสำหรับเพื่อนๆนะครับว่ามันมีความเสี่ยงอะไรบ้างนะความเสี่ยงภายในความเสี่ยงจากภายนอกนะครับความเสี่ยงจากงบการเงินความเสี่ยงจากผู้บริหารนะครับ ฉะนั้นข้อไหนบ้างที่เราพอยอมรับได้นะครับข้อไหนเรายอมรับไม่ได้เลยนะครับมันมันมีกี่ข้อมันมีหลายข้ออย่างกองทุนรวมบางกองเนี่ยมีความเสี่ยงตั้งสามสิบสี่ข้ออย่างเงี้ยนะครับแบ่งเป็น สามสี่ ประเภทอย่างเงี้ยนะครับพวกเราก็ลองศึกษาดูว่าเอ๊ะมันมันมีข้อไหนที่เรายอมรับไม่ได้เลยเราก็เว้นการลงทุนนะครับแล้วบางข้อเขาไม่ได้เขียนไว้อย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องพิจารณาด้วยตนเองแล้วก็วินิจฉัยว่ามันมีความเสี่ยงที่มันร้ายแรงซ่อนอยู่หรือไม่นะครับ อันนี้ก็ ทำให้เราตัดสินใจในการลงทุนง่ายเมื่อเทียบกับเงินลงทุนเมื่อเทียบกับระยะเวลาที่เราต้องเอามาลงกับบริษัทนี้นะครับแล้วก็เมื่อเทียบกับผลตอบแทนอย่างนี้นะครับผลตอบแทนความเสี่ยงเงินลงทุนระยะเวลา ความเสี่ยงที่ร้ายแรงที่สุดก็คือผู้บริหารไม่ซื่อสัตย์สุจริตไร้ความรู้ความสามารถแต่พวกนี้เราสามารถที่จะดูตัวชี้วัดออกมาเป็นตัวเลขนะพวก อาร์ โอ อี ติดลบติดลบอย่างเงี้ยนะครับ อย่างที่ได้นำเสนอไปหุ้นของนะครับ เอ็ม เอ็ม Prime นะครับ ที่ผลิตอาหารสัตว์ อาร์ โอ อี ติดลบทุกปีทุกปีนะครับ ตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมา ผมจะยกตัวอย่างรายงานประจำปีของบริษัท Q-CON นะครับ ที่ได้นำเสนอเพื่อนๆไป เพื่อนๆเข้าไปที่นะครับเว็บเว็บไซต์ของ Settrade นะครับ ดับเบิลยู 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 นะครับ อันนี้เว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์นะครับ เราก็พิมพ์คำว่า Q-CON ที่ว่า Search Code นะครับ keyword สำคัญนะครับ แล้วถ้าเราเจอแล้วนะครับ เพื่อนๆก็เข้ากดเข้าไปที่ข้อมูลบริษัทนะครับ แล้วเพื่อนๆก็มาที่เว็บไซต์ของบริษัทเองเลยนะครับ เสร็จแล้วก็พอเราเข้ามาที่เว็บไซต์ของบริษัทนะครับ หน้าตาก็จะพาเราไปที่เว็บไซต์ของบริษัทนะครับ กิ๊บเก๋กิ๊บเก๋มันจะมีนะครับหัวข้อนะครับ รู้จัก Q-CON ก็คือบริษัทความเป็นมาอะไรเงี้ยนะครับ เพื่อนๆก็ลองอ่านดูนะครับ แต่คราวนี้วันนี้เราก็จะไปเจาะประเด็นที่นักลงทุนสัมพันธ์นะครับ ซึ่งเรากดเข้าไปปุ๊บนะครับ มันก็จะมาที่รายงานประจำปีเอกสารนะครับ แบบในห้าหกขีดหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อนๆก็ดูรายงานประจำปีนะครับ ถ้าเพื่อนๆอ่านหลายๆปีนะครับ หกสาม หกสี่ หกห้า นะครับ หกหก อย่างเงี้ย เพื่อนๆจะเห็นภาพชัดเจนเลย อันนี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ปีล่าสุดนะครับ ปีการศึกษา ปีงบประมาณที่ผ่านมาของบริษัท รอบผลประกอบการปีที่ผ่านมาของบริษัทนะครับ เรากดดาวน์โหลดนะครับ กดดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ อย่างผมเอาไปไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ เพราะว่าเน็ตผมช้านะครับ พอเราได้มาแล้วเราก็กดเข้าไปอ่านเลยนะครับ เนี่ยห้าหกขีดหนึ่งนะครับ อย่างเพื่อนๆนะครับ อย่างถ้าเราศึกษารายงานประจำปีของแต่ละบริษัทเนี่ย เราก็จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร แล้วก็มันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ บางคนนะครับ ศึกษาหุ้นโดยที่ไม่รู้เลยว่าหน้าตาของงบการเงินมันเป็นยังไงนะครับ ชอบลงทุนตามเซียนคนนั้นคนนี้บอกบ้าง แม้กระทั่งผมบอกเองบ้างอะไรเงี้ยเฮโลปาร์ตี้กันไปนะครับ เชื่อว่าโอ้คนนี้บอกแล้วมีกำไรก็เฮโลปาร์ตี้ไปนะครับ การศึกษารายงานประจำปีเนี่ยมันดีกว่าการที่เราลงทุนหุ้นโดยที่เราเฮโลปาร์ตี้ไปกับคนอื่น เพราะว่าตรงจุดเนี้ยนะครับ อย่างผมทำคอร์สปูพื้นฐานการคัดสรรหุ้นเบื้องต้นขึ้นมาก็เผื่อเพื่อนๆนะครับ จะได้มีปลากินตลอดไปนะครับ แล้วก็บอกให้ทราบด้วยว่าน้ำนะครับ บ่อไหนวังไหนห้วยไหน คลองไหนมีปลาไม่มีปลานะครับ เราก็สามารถที่จะรู้ได้ อย่างบริษัทไหนมีปันผลอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่ามันมีปลานะครับ เราก็ใช้วิธีหาปลาเนี่ยไปประกอบอาชีพเราก็จะมีปลากินตลอดไปนะครับ เราพึ่งพาตัวเองได้อย่างนี้ อย่างการอ่านรายงานประจำปีเนี่ยเราจะรู้เลยว่าบริษัทเนี่ยเขาทำอะไรนะครับ แล้วก็สารถึงผู้ถือหุ้นเนี่ยผู้บริหารว่ายังไงบ้าง เพื่อนๆพอเราดูปุ๊บเราไปดูรายการเลยนะครับ หลักๆแล้วงบการเงินก็มันจะมีอยู่สามส่วนหลักๆนะส่วนที่หนึ่งก็คือการประกอบธุรกิจผลการดำเนินงานนะครับ โครงสร้างการดำเนินงานของกลุ่มธุรกิจเนี่ยเขาทำอะไรบ้างนะครับเนี่ยเรื่องของความเสี่ยงนะครับเรื่องของคำวิเคราะห์นะครับคำอธิบายของฝ่ายจัดการนะครับอย่างนี้นะครับหลักๆก็เราก็จะดูประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนที่สองเนี่ยเราดูเรื่องของการกำกับดูแลกิจการเนี่ยเราจะดูผู้บริหารนะครับว่าใครเนี่ยนะครับ ใครเนี่ยนะถือหุ้นของบริษัทนี้บ้างนะครับมีหุ้นอยู่กี่หุ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผู้บริหารกับผู้ถือหุ้นใหญ่ถ้าเป็นบุคคลเดียวกันเนี่ยน่าสนใจนะครับมันมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีนะครับมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วก็ร่วมหัวจมท้ายกับผู้ถือหุ้นด้วยกันอย่างนี้นะครับส่วนที่สามก็จะเป็นเรื่องของงบการเงิน นะครับงบการเงินเนี่ยที่สำคัญเลยก็คืออย่างจั่วหัวมาก็คือ ความเห็นของผู้สอบบัญชีอนุญาตอันนี้นะครับเรา ให้เครื่องหมาย question mark หรือเครื่องหมายความสำคัญไว้เลยนะครับเราต้องอ่านนะครับ แล้วก็ในส่วนของหมายเหตุประกอบงบการเงินอย่างนี้นะครับอันนี้เราก็จะไปดูในส่วนของ สารจากท่านประธานก่อนก็ได้นะครับอันนี้ผมลองไฮไลท์นะครับให้เพื่อนๆได้ศึกษานะครับว่าเอ๊ะนะครับเขาว่ายังไงบ้างสารจากคณะกรรมการประธานอย่างนี้นะครับอันนี้มันมีจุดที่น่าสนใจนะครับก็คือ Q-CON เนี่ยเขาบอกว่าไอ้ต้นทุนของธุรกิจเนี่ยมันจะมีความสูงขึ้นนะครับ สถานการณ์กำลังซื้อที่ยังเปราะบางอยู่ในช่วงที่มันเกิดวิกฤตอสังหาในประเทศไทยนะครับจีนเจินอะไรต่างๆเราก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับ แต่ว่ามันมีข้อดีก็คือหลังจากที่ตอนนี้เริ่มการก่อสร้างเนี่ยเริ่มฟื้นตัวนะครับในแนวราบยังคงมีการเติบโตอยู่โดยเฉพาะถ้าเรื่องของการ มีคู่ค้าหรือว่ามี เขาเรียกว่ามีความสัมพันธ์ที่ดี กับบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างเงี้ยนะครับอย่างของ Q-CON เนี่ยเขาก็จะมี Land and House มี เอ พี มีแสนสิริอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะมีพันธมิตรในการที่จะ เป็นลูกค้าที่ใช้ของ Q-CON ตลอดอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะมีพันธมิตรของเขานะครับ ในส่วนของ คำอธิบายหรือสารจากท่านประธานคณะกรรมการอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็จะบอกว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ความเป็นมาเป็นไปเขาบอกว่าในเมื่อมันมันมีการ เขาเรียกว่า วัตถุดิบอะไรต่างๆแพงเขาก็บริหารจัดการด้านการลดค่าใช้จ่ายนะครับเขาก็ใช้พลังงาน แสงอาทิตย์เข้ามาช่วยนะครับแล้วก็ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่บรรยากาศนะครับอันนี้ก็ช่วยลดต้นทุนนะครับ ในการ บริหารงานของบริษัทนะครับ แล้วก็ในส่วนของการพัฒนาสินค้านะครับให้มันหลากหลายนะครับ ก็ มันจะมีเพิ่มเติมสินค้าที่ว่าเขาพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆตามความต้องการของลูกค้าแล้วก็โครงการของเขานะครับโดยฝ่ายงาน อาร์ แอนด์ ดี นะครับวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับก็ให้มันเหมาะกับความต้องการของ ลูกค้าอย่างนี้นะครับแล้วคราวนี้เรื่องของ ผลิตภัณฑ์ของบริษัทอย่างที่บอกนะครับผลิตภัณฑ์แล้วก็โครงสร้าง รายได้เนี่ยมันก็จะทราบนะครับเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัทเนี่ยมันจะมีสามกลุ่มนะครับกลุ่มผลิตภัณฑ์คอนกรีตมวลเบานะครับ มวลเบา Q-CON นะครับอันนี้นะครับแล้วก็กลุ่มที่สองก็คือปูนเกาะและปูนฉาบในเมื่อเขาผลิตอิฐมวลเบาปูนฉาบก็ใช้ของเขาอย่างนี้นะครับแล้วก็เครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่ใช้ใน งานก่อสร้างนะครับเกรียงฟันปลาอะไรเงี้ยเกรียงกระดาษอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่เขาบอกนะครับพวกอิฐบล็อกสวยงามต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ทำให้เราเข้าใจบริษัทนะครับว่าเขามีกลุ่มผลิตภัณฑ์หลักอยู่สามกลุ่มนะครับ หลังจากที่เราดูว่างบเงินของเขามีการเติบโตขึ้นนะครับ แต่คราวนี้พอเรามาดูข้อมูลบริษัทเนี่ยเราก็จะรู้รายละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะเพื่อน เราดูว่าสถานที่ตั้งของบริษัท Q-CON เนี่ยเขาอยู่นิคมอุตสาหกรรมบางปะอินนะครับอยุธยา อันนี้ความเสี่ยงที่เขาไม่ได้เขียนไว้ก็ในรายละเอียดนะครับ บางปีอาจจะมีน้ำท่วมอย่างเงี้ยแต่เขาก็ติ๊กไว้หมายเหตุร้ายแรงเกี่ยวกับธรรมชาติเหมือนกันนะครับอันนี้เขาก็ มีการป้องกันหรือว่ามันมีการ พูดง่ายๆคือมีประสบการณ์ด้านนี้มาบ้างแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของผู้ถือหุ้นรายใหญ่เลยนะครับก็เป็น เอส ซี จี นะครับแล้วก็ Land and House ก็คือทั้งสอง ทั้งสองบริษัทเนี่ยซึ่งเป็น Holding Company นี่ก็ถืออยู่ถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ละนะครับเหลือให้ผู้ถือหุ้นรายย่อยอีกแค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เองใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฉะนั้นแล้วเรื่องตรงนี้ก็เราก็ค่อนข้างจะหายห่วงระดับหนึ่งนะครับ คราวนี้เรื่องของ อันนี้คะแนนนะครับคะแนนเรื่องของความสำเร็จแล้วก็เรื่องของธรรมาภิบาลได้ระดับ ห้า ห้าดาวเลยนะครับระดับห้าดาว การศึกษารายงานประจำปีนั้นเราดูผลิตภัณฑ์ดูโครงสร้างรายได้นะครับโครงสร้างรายได้ของเขานะครับจะมีห้ากลุ่มใหญ่ๆก็คือกลุ่มลูกค้าที่เกี่ยวข้องกับบริษัทนะครับหนึ่งละนะครับแล้วก็กลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่มเอกชนทั่วไปนะครับ เกี่ยวกับ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ บริษัท เอ พี บ้าง บริษัท แสนสิริบ้างอย่างนี้นะครับ Land and House อย่างนี้ก็ใช้ของเขานะครับ หน่วยงานราชการนะครับ แล้วก็ตัวแทนจำหน่าย รับผลิตภัณฑ์ไปจำหน่าย แล้วก็กลุ่มลูกค้าต่างประเทศ อันนี้นิดหน่อยนะครับ สัดส่วนแค่นิดหน่อยเองนะครับ ส่วนมากร้อยละประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ จะเป็นลูกค้าภายในประเทศนะครับ อันนี้ก็คือรายได้นะครับ สัดส่วนโครงสร้างรายได้นะครับ แล้วคราวนี้ทรัพย์สิน ที่เขาใช้ประกอบธุรกิจก็รวมๆแล้วก็ แปดร้อย กว่าล้านนะครับ แปดร้อยยี่สิบสี่ ล้าน เพื่อนๆนะครับ สามารถที่จะศึกษารายละเอียดของรายงานประจำปีเนี่ย โดยที่เราสามารถที่จะ ดู ไปนะครับ แล้วเราจะจับได้ว่าเราควรจะศึกษาหน้าไหนแล้วก็กลุ่มไหน อย่างผมดูไปนะครับ มันจะมีเรื่องของรายการที่เกี่ยวโยงกัน ส่วนมากก็จะเป็นบริษัทลูกนะครับ ของ เอส ซี จี นะครับ อย่างปูนซีเมนต์ไทยอย่างเงี้ยนะครับ มันจะมีรายการที่เกี่ยวโยงกันตามปกตินะครับ ไม่ไม่มีอะไรลึกลับซับซ้อน ถามว่าเข้าใจง่ายไหมนะครับ เพื่อนๆศึกษาไป เพื่อนๆก็จะรู้ว่า อ๋อ ถ้ามันไม่มีอะไรลึกลับซับซ้อนเนี่ย มันก็ ยอมรับได้นะครับ ส่วนมากถ้าเป็นกิจกรรมการลงทุนเนี่ยนะครับ ถ้ามันติดลบ นะครับ บ่อยๆทุกปีแล้วก็จำนวนเพิ่มมากขึ้นเนี่ย อาจจะมีการไซฟอนเงินออกจากรายการที่เกี่ยวโยงกันนะครับ ของบริษัท แต่บริษัทนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ รายการที่เกี่ยวโยงกันก็ก่อให้เกิดรายได้อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ยจะเป็นเรื่องของความเห็นของผู้สอบบัญชีนะครับ รายงานคณะกรรมการผู้ตรวจสอบเนี่ยเขา ให้ความเห็นว่างบการเงินเนี่ยนะครับ แบบไม่มีเงื่อนไขก็คือดีที่สุดนะครับ การแสดงความเห็นของผู้สอบบัญชีอนุญาตนะครับ ถ้าเป็นอันดับหนึ่งดีที่สุดก็คือแสดงความเห็นแบบไม่มีเงื่อนไข อันนี้คือสุดยอดบริษัทนะครับ ต่อมาก็คือแสดงความเห็นแบบมีเงื่อนไขนะครับ ถ้าผู้สอบบัญชีอนุญาตแสดงความเห็นว่า มันมีเงื่อนงำอะไรนะครับ ที่เราควรจะ ตรวจสอบเป็นพิเศษเขาก็จะแสดงนั้นข้อที่สอง ส่วนข้อที่สาม ความเห็นแบบที่สามก็คือ แบบงบการเงินไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้มันจะต้องมีหลักฐานอะไรหายไปแน่นอนนะครับ จะต้องให้บริษัทมหาชนแก้ไขโดยด่วนนะครับ และสุดท้ายก็คือไม่แสดงความเห็น เพื่อนๆว่าซอฟต์ไหมครับ ความเห็นของผู้สอบบัญชีอนุญาตไม่แสดงความเห็นอะไรเลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือไว้หน้าบริษัทนั่นเองนะครับ ถ้าผู้สอบบัญชีอนุญาตแสดงความคิดเห็นว่าไม่แสดงความเห็นอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆฟันธงเลยว่าบริษัทนั้น ใช้ไม่ได้นะครับ ไม่ควรจะลงทุนอย่างนี้นี่เองนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ที่เราควรจะใส่ใจเป็นกรณีพิเศษนะครับ ส่วนเรื่องของหมายเหตุประกอบงบการเงินนั้น ถ้าเพื่อนๆศึกษาไปนะครับ ในส่วนของงบการเงินเขาก็จะมีให้ดูนะครับ หมายเหตุประกอบงบการเงินก็เป็นตัวเลขที่ต่อท้ายเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ต่อท้ายรายการอย่างเจ้าหนี้การค้าเนี่ย มีใครบ้างเนี่ยครับ หมายเลขสี่ หมายเลขสิบสี่เนี่ย เจ้าหนี้หมุนเวียนอื่นอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปศึกษารายละเอียดนะครับ เขาจะเขียนไว้ต่อท้ายๆเนี่ยนะครับ ต่อท้ายๆรายงานประจำปีนี่แหละนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะศึกษาดูได้นะครับ เราถ้าศึกษาอ่านทุกตัวเลขแล้วก็เราก็กลับมาดูหน้านี้ เราก็ย้อนกลับมาดูหน้านี้อย่างนี้ เราก็จะทราบว่าอ๋อหมายเหตุตรงนี้ก็คือหมายถึงตรงนี้นะครับ ก็ทำให้เรานะครับเข้าใจบริษัทเนี้ยชัดเจนนะครับ วันนี้ก็ทำให้เพื่อนๆนะครับ พิจารณาว่าเราศึกษารายงานประจำปีนั้นในหกประเด็นเนี่ยเราก็จะพอทราบว่ามันมีอะไรบ้างที่เราควรจะใส่ใจเป็นพิเศษนะครับ เรื่องของ สารจากท่านประธานลักษณะธุรกิจโครงสร้างรายได้ค่าใช้จ่ายนะครับ รายการที่เกี่ยวโยงกันนะครับ ความเห็นผู้สอบบัญชีอนุญาตหมายเหตุประกอบงบเงิน และก็ประเด็นสุดท้ายก็เรื่องของความเสี่ยงสำคัญมีอะไรบ้างนะครับ มันมีทั้งความเสี่ยงภายในและภายนอกบริษัทอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ เรานะครับ สามารถที่จะอ่านบริษัทที่งบการเงินดี และก็บริษัทที่งบการเงินแย่นะครับ เพราะว่าเราจะได้ศึกษาเปรียบเทียบ โดยเฉพาะงบการเงินของบริษัทที่ทำธุรกิจ ในหมวดธุรกิจเดียวกันเนี่ยเราอ่านเยอะๆนะครับ เราจะได้เข้าใจ แล้วก็เราจะได้รู้ว่าใครเป็นแชมป์รองแชมป์ใครเป็นหุ้นลำดับที่สามท้าชิงแชมป์อย่างนี้นะครับ ถ้าเราลงทุนในหุ้นแชมป์หุ้นรองแชมป์หุ้นท้าชิงแชมป์เนี่ยมันน่าสนใจนะครับ แต่ถ้าอันดับที่ยี่สิบอันดับที่สามสิบอย่างเงี้ยมันชักจะไม่น่าสนใจละนะครับ อันนี้ก็ฝากให้เพื่อนๆนะครับ ไปลองศึกษารายละเอียดของรายงานประจำปี เพื่อเราจะได้ ลงทุนหุ้น ดีกว่านะครับ ดีกว่าที่เราไม่รู้อะไรเลย โดยที่เฮโลปาร์ตี้ไปกับผู้แนะนำการลงทุนอย่างเดียวนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์นะครับ จากการที่นำพาศึกษา รายงานประจำปีของบริษัทมหาชนนะครับ สวัสดีครับ